สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีข่าวดีและก็ข่าวด่วนมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ท่านไหนที่ได้ลงทะเบียนขอสินเชื่อเสริมพลังฐานรากกับทางธนาคารออมสินไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมที่ทางธนาคารเขาได้เปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อเสริมพลังฐานรากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ ซึ่งบางท่านนะคะก็ผ่านเกณฑ์การพิจารณาของทางธนาคารนะคะ ได้ทำสัญญาแล้วก็รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บางท่านก็ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาค่ะ แต่มีอีกสถานะหนึ่งนะคะที่หลายๆท่านรอค่ะ แล้วก็มีความหวังว่าทางธนาคารเขาจะพิจารณาให้หรือไม่ก็คือสถานะนี้ค่ะ อยู่ระหว่างการพิจารณาเพิ่มเติมเนื่องจากข้อมูลไม่เพียงพอ ธนาคารจะติดต่อกลับโดยเร็วที่สุดสำหรับวันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบสอง ก็ช่วงเย็นๆที่ผ่านมานะคะ ทางช่องได้รับข้อความจากท่านผู้ชมทางบ้านเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็จะมีข้อความอีกส่วนหนึ่งทาง Facebook นะคะ ส่งมาว่าได้รับการอนุมัติสินเชื่อแล้วนะ หลังจากที่รอคอยมายาวนานถึงวันนี้ก็เข้าวันที่ แปด แล้วค่ะ ก็ทางธนาคารนะคะ เขาได้ส่งข้อความมาอนุมัติสินเชื่อทางเบอร์มือถือที่เราได้ลงทะเบียนไว้ แล้วก็จะมีข้อความยืนยันทางแอปพลิเคชัน MyMo เพื่อให้เราทำสัญญาค่ะสำหรับท่านไหนที่ได้รับข้อความแบบนี้นะคะ กดทำสัญญาได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวทางธนาคารเขาก็จะแจ้งวงเงินเองนะคะว่าท่านได้รับวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือ ห้าหมื่น บาท ซึ่งการได้รับวงเงินตรงนี้นะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางธนาคารเขาจะพิจารณาในความสามารถของเราในการจ่ายเงินนะคะว่าท่านมีความสามารถในการจ่ายเงินคืนไหม เป็นลูกค้าใหม่หรือไม่ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้เคยไม่เคยมีเครดิตกับทางธนาคารเลย เขาก็จะพิจารณามอบวงเงินให้ตามเหมาะสมนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ได้รับการพิจารณาแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวอะค่ะว่าสำหรับท่านไหนที่มีข้อความว่าอยู่ระหว่างรอการพิจารณา ก็ขอให้ท่านเข้าไปในแอปพลิเคชัน MyMo ได้เลยนะคะ แอปโอนเงินของทางธนาคารออมสิน เพื่อไปดูสถานะว่าเราได้รับการอนุมัติหรือไม่ ถ้าได้รับการอนุมัติแล้วจะได้ทำสัญญาแล้วก็จะได้รับเงินโอนจากทางธนาคารออมสินค่ะ ทางช่องไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับทางธนาคารออมสินนะคะ แต่ขอชื่นชมว่าการทำงานในการปล่อยสินเชื่อในรอบนี้นะคะ การทำงานของทางธนาคารออมสินนั้นรวดเร็วทันใจมากๆเลยนะคะ ก็ทราบผลเลยค่ะว่าใครผ่านไม่ผ่าน ส่วนใครที่อยู่ระหว่างการพิจารณานั้นก็ใช้เวลาไม่นานเพียงแค่อาทิตย์เดียวก็ทราบผลแล้วค่ะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ เงินนี้ก็มาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนช่วยแชร์ไปด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นที่เขาได้ยื่นกู้ไปเขาจะได้ทราบข้อมูลนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดคำพูดไหนไม่สุภาพทางช่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกับการอัปเดตข่าวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ